ซึ่งสภาวิจัยทางการแพทย์อินเดียเขาเปิดเผยผลการสำรวจในระดับชาติออกมา พบว่าอาจจะมีประชาชนในประเทศอินเดียติดเชื้อโควิด-19 สูงกว่าตัวเลขอย่างเป็นทางการถึงประมาณ 10 เท่า คืออินเดียตอนนี้เนี่ยบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อ 6,310,000 คน คิดดูละกันคูณไป 10 เท่าตัวเลขที่แท้จริง จะขนาดนั้นเลยเหรอ จากการสำรวจประชาชนกว่า 29,000 คน ที่พำนักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านต่างๆ 700 หมู่บ้าน และหออภิบาลผู้ป่วยระหว่างกลางเดือนสิงหาคม ถึงกลางเดือนกันยายน 2563 เขาพบว่าผู้ถูกสำรวจซึ่งอายุมากกว่า 10 ปีประมาณ 1 ใน 15 ราย มีแอนติบอดีต่อต้านเชื้อโควิด-19 อยู่ในร่างกาย ซึ่งแอนติบอดีคือโปรตีนที่ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของสิ่งมีชีวิตสร้างขึ้นมาเพื่อกำจัดและทำลายแอนติเจนที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายค่ะ ซึ่งข้อมูลจากการทำสำมะโนประชากรของรัฐบาลอินเดียในปี 2554 มีการระบุจำนวนประชากรในประเทศประมาณ 1,300 ล้านคน เมื่อนำมาเทียบกับข้อมูลการทำสำรวจของสภาวิจัยการแพทย์อินเดีย จึงทำให้คาดว่าอาจจะมีผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในอินเดียแล้ว ตัวเลขคือ 63,780,000 รายค่ะคุณผู้ชมคะ